กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักยิ่งกับผมเบฟฟิลลิ่งดีกับผมอยู่กันในเกม Theo Town part ที่ 15 แล้วนะฮะ ใช่ไหม part ที่ 15 ใช่ไหมโอ้ห่างหายเป็นนานพอสมควรนะฮะก็ช่วงนี้ก็ ติดงานติดอะไรหลายๆอย่างด้วยก็เลยหยุดสงกรานต์ไปเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับสงกรานต์ได้ไปเล่นน้ำกันที่ไหนไหม โอเคเรากลับมาเล่นกันต่อดีกว่านะที่เราทิ้งเอาไว้ ก็เป็นอาทิตย์นะหลายอาทิตย์เลยทีเดียวนะคือครั้งนั้นเราจะมาทำเป็นบ้านตรงนี้นะ ผมก็ลืมไปเลยว่าผมจะทำอะไร <laughs> เราจะต้องย้ายนี่มาตรงนี้หน่อยใช่ไหมวันนั้น แต่ว่าเห็น คนเข้ามาคอมเมนต์ มาติดตามเพิ่มขึ้นก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะ รู้สึกมีกำลังใจมากเลย ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไล่ทำถนนก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ ก็ถนนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ มันก็เริ่มเท่ากันแล้วใช่ไหม เราก็วัดขนาดง่ายๆเลย แล้วกดตรงนี้ปุ๊บ เท่ากันแล้ว จะทำข้ามมาเลย แล้วก็ มันก็เริ่มเท่ากันแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องทำฝั่งนี้ด้วยนะครับ เอ๊ะ หรือว่าเดี๋ยวผมจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เลยดีกว่า เราไม่ต้องไปสร้างทับที่เดิมนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทุบออกให้หมด แล้วก็จะย้ายเมืองมาอยู่ตรงนี้ให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะสร้างเป็น เขตที่พักความหนาแน่นสูงเลย มาบริเวณนี้นะครับ โอเค ซึ่งแน่นอนครับ มีเขตที่พักเราก็ต้องมี สวนสาธารณะด้วยนะ เหมือนมาเริ่มใหม่อีกครั้งนะ แต่ของเรามีครบแล้ว เอาน้ำประปาไม่ได้ <laughs> ลืมไม่ได้วางไว้นะ น้ำประปา เดินท่อใหม่ครับ ต้องเดินท่อใหม่ ท่อเก่าเดินมั่วไปหน่อย ไม่น่าหน่อยอะน่าจะหนักเลย <laughs> แล้วก็มีบ้านก็ต้องทำสวนสาธารณะด้วยนะครับ ผมจะทำเป็น สวนขนาดใหญ่เลยแล้วกัน มัน ให้มีพื้นที่ได้เดินนิดนึง ตรงนี้ก็น่าจะพอดีนะ สร้างไป แล้วก็จะทำเป็นทางเดินด้วยนะฮะ ผมไม่ได้อัดคลิปนานแล้วก็รู้สึกเขินๆเหมือนกันนะ <laughs> ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อาจจะเห็นที่มันอะไรมันดีกว่านี้ขึ้นนะ <laughs> ตอนนี้ต้องบอกตรงๆว่าไม่ว่างจริงๆนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์หรือ คนที่มาติดตามใหม่สามารถพูดคุยกันได้เลยนะ ก็อยู่กันไปนานๆจนกว่าจะถึง 1,000 ซับนะฮะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ใครมีอะไรแนะนำผมก็สามารถบอกกล่าวกันได้เลยนะฮะ บางทีมันก็ตันจริงๆ <laughs> การไฟฟ้าหมด นี่เราต้องมีเป็นของประเทศเราเองสิ นี่ครับเราใช้ขยะมาเป็น พลังงานไฟฟ้านะ เดี๋ยว จะกลับ จำกัดขยะก่อน โอ้ลิ้นพงลิ้นผ่านหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้พูดนานลิ้นผ่านเลยนะวันนี้นี่ผมอยากไว้เป็น กลางเมืองตรงนี้เลยนะ ว่ามันเหมาะสมสุดๆละ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านคนไงรอบๆ ที่ผมคิดไว้นะ บ้านคนรอบๆ ตรงกลางก็จะเป็นเขตพาณิชย์ ส่วนเขตอุตสาหกรรมนี่เราก็มีเมืองนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องจัดการใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ไม่มีปัญหารถติดเลยนะฮะสำหรับ ประเทศนี้นะ สร้างบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน บ้านนี้ใจอยากให้อยู่วนรอบนี้เลยนี่ ตรงกลาง เป็นเขตพาณิชย์แล้วกันตรงกลางเพราะว่ามันเหมาะสมสุดๆแล้วแหละ เฮ้ย อันนั้นเลเวล1ใช่ไหม ไปก็ แบบหนาแน่นสูง เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้เป็นทางคนเดินดีกว่า ใช่ นี่ครับให้มีคนเดินนะ ให้มีทางเท้า ถ้าไฟไหม้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ไม่น่าจะไม่ไหม้หรอกมั้งเพื่อน สร้างรอไว้ก่อนเลย ถังดับเพลิง โอ้ครอบคลุมเลยอะ เอาเป็นโซนนี้แล้วกันครับ มันจะเป็นเมืองใหญ่มากๆเลยนะ คิดว่านะจะใหญ่มากๆเลย เอ้าไม่มีไฟฟ้าเหรอ อ๋อดับเพลิงไม่มีไฟฟ้าออกไปเลย <laughs> เพราะว่าเราจะย้ายไปอยู่เมืองใหม่กันแล้วนะ ตรงนี้ก็จะมีหน่วยสวาทนะฮะ โอ้ยพอดีเลย แล้วก็ โรงพยาบาลด้วยนะ ได้เดี๋ยวคนป่วยกันแล้วนาว โรงพยาบาลไว้ตรงนี้เลยพอดีเลย มาริมนี่นะ กลางๆหน่อยกลางไหมวะ กลางแหละ โรงพยาบาลเนี่ยผมก็จะทำเป็นสวนสาธารณะด้วยนะ เป็นที่ใช้สอยด้วย ให้คนมาพักผ่อนได้นะ เป็นต้นไม้นะจ๊ะ แล้วก็น้ำพุสุด น้ำพุแบบพุ่งนะ เสร็จแล้วก็น้ำพุสุดหรู โอ้สวย ไงเมืองโตเร็วขึ้นมากนะ ฝั่งนั้นต้องทุบทิ้งบ้างนะ ทุบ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  ขออนุญาตทุบนะจ๊ะ ไป นี่ต้องใช้อันนี้ทุบ ไปให้หมด เอ้าทำไมไม่กดย้ายวะเมื่อกี้ ไม่ลืมคิด เดี๋ยวเราย้ายสุสานไปไว้นู่นด้วย เข้าได้ไหมอะ ได้ คุยกับใคร สุสานไว้แถวนี้แหละผมว่าเหมาะสุดๆละ เป็นสวนสาธารณะด้วยนะสุสานเนี่ย โอ้และที่สำคัญครับเราต้องมี โรงเรียนนะ โรงเรียนนี่สำคัญสุดๆจะใช้เป็น โรงเรียนขนาดเล็กเอ้ย โรงเรียนมัธยมแล้วกัน นี่เลยหน้าบ้านเลย อยู่กลางๆหน่อย เออกลางๆนี้แหละ เรียนอนุบาลด้วย เรียนอนุบาลเสร็จก็เข้ามัธยมเลย ข้ามหลายขั้นเหมือนกัน <laughs> ว่าตรงนี้ผมจะทุบเป็นถนนดีอ่ะมันจะได้ มี เอ๊ะแต่ว่ามีทางคนเดินมันก็จะดีกว่าใช่ไหม ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะถ้าเกิด <laughs> ช่วยคอมเมนต์กันด้วย ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะพยายามลงคลิป บางทีมันอาจจะเป็นที่ตัวเราเองก็ได้ว่าทำเป็นไม่ว่างอย่างนั้นอย่างนี้แต่ที่จริงอะมีเวลา อันนี้บ่นตัวเองนะ ก็หลังสงกรานต์ก็ปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง <laughs> ไปเล่นน้ำมาทีก็แทบป่วยเลยนะครับ เกณฑ์นานๆทีเล่นก็ กลับไปทำงานกันต่อ เอ๊ะบ่นอะไรจังเลยวะคุณเนี่ย ก็วันนี้อาจจะได้ยินผมบ่นเยอะนะเหมือนความรู้สึกมันตื่นเต้นอะเหมือนครั้งแรกที่ได้มาอัดคลิป ก็หาอะไรพูดไปเรื่อย ฟัง กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะทำแนวแบบ แนวเรื่องเล่าเล่าไปด้วยเล่นเกมไปด้วยเงี้ย ผมมีเรื่องเล่าเยอะมากเลยนะอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังแต่ไม่รู้ทุกคนอยากจะฟังหรือเปล่า ผมไม่อยากฟังผมก็จะเล่าอยู่ดีแล้วมันช่องผมอะเนาะ อันนี้โบสถ์นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ทุบทิ้งให้หมด ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว โรงเรียนก็ทุบทิ้งให้หมด สนามบอลโอ้น่าจะเข้าไม่ได้นะ สนามบอลเหรอ สนามบอลสงสัยต้องทุบทิ้งไปก่อนนะ สระว่ายน้ำทุบทิ้งทุบทิ้ง ทุบทิ้ง ทุบทิ้งให้หมด เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะใช่ไหม รถเมล์ใช้ได้ปะใช้ได้นะ ไม่ค่อยได้วิ่งเลยรถเมล์ เดี๋ยวผมจะย้ายมาฝั่งนี้ รถเมล์ย้ายไม่ได้นะต้องทุบทิ้งอย่างเดียว จัดไปงานถนัดในงานทุบเนี่ย ทุบทิ้งไป ทุบทิ้งไป ย้ายได้ไหมโอเคแท็กซี่ย้ายได้นะ แท็กซี่ต้องอยู่ใกล้ๆเมืองนะถูกแล้ว ตรงนี้แหละ มันช่องนี้มันเล็กกว่าปะ เนาะ เอ๊ะยังไงอยู่วะเนี่ย <laughs> อยู่ฝั่งนี้แล้วกัน ใกล้โรงพยาบาลเนี่ยตัวนี้ผมจะทำขนส่งแบบว่าโคตรดีเลยนะต้องใช้คำว่าโคตรดีเลย เอ้าไฟฟ้าไม่พอ สวยละ ต้องใช้อันนี้แล้วว่ะ เอาถ่านหินกันเฮ้ยมันยุคไหนละ เอ๊ะไฟนิวเคลียร์เรายังไม่หมดไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมดูกันสิ นิวเคลียร์อยู่ไหนวะเนี่ย ดูดิยังใช้ได้อยู่เลยเนี่ยเพิ่งใช้ไป 7.3% เอง เขาเรียกว่าพ่วงไฟ นี่พ่วงจากนี้มาก่อน เดี๋ยวทำให้ใหม่นะแป๊บหนึ่งขออนุญาต ทุบทิ้ง เอาให้โล่งเอาให้โล่ง เอาให้โล่ง โอ้ เอาน้ำไม่ ถนนไม่มี เฮ้ยตรงนี้มันเป็นทางให้เราพอดีเลย เราจะทำอะไรกับมันดี เห็นไหม เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันว่าจะทำอะไร บอกเลยว่าเงินเราเยอะมากตอนนี้ โอ้ทุบสะเพลินเลย ทุบไปทุบไป ทุบอีก ทุบทุบ โอเค ทุบขนาดนี้แล้วเห็นไหมเมืองใหม่เราโล่งเลย ผมคิดว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นรถไฟนะเอาเฮ้ย เดี๋ยว เฮลิคอปเตอร์มาไงวะ เดี๋ยวกลับก่อนกลับค่าย มาแล้วมาแล้ว กลับมาจอดกันเพื่อน จอดดิเฮ้ย เรื่องของมึง อ่ะเดี๋ยวเราสร้างกันต่อเลยดีกว่านะ สร้างบ้านเพิ่มด้วย เฮ้ยสาธารณสุข โรงพยาบาลไม่ถึง โอ้ไม่ถึงนะต้องมีคลินิกสักหน่อยละ แกเป็นคลินิกหมู่บ้านนะตรงนี้ไปเลย ทำเขตพาณิชย์เพิ่มหน่อย นะ แจ่มจริงๆเลย ก็จะเป็น เขตตรงกลางนี่ก็จะเป็นแบบเขตการค้าขายนะเข้ามาในเมืองอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น บ้านพักอาศัยนะผมจะทำวนรอบนี้เลย เดี๋ยวคงต้องทำ คมนาคมให้มันดีกว่านี้สักหน่อย เพราะตอนนี้เรามีแค่แท็กซี่นะแต่ก็น่าจะพอแหละแค่แท็กซี่อย่างเดียว รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำประปาไม่ไหลเหรอ เป็นไปได้ไงเราทำไว้อย่างดี หายไปช่องหนึ่งอะไรดีวะ แล้วก็ทำยาวตามถนนไปเลยเพื่อน ไม่ถึง โอเค ฮะยังไม่ไหลอีกเหรอ นี่ อ๋อโอเค แล้วทำไมเฮลิคอปเตอร์มันต้องขับอยู่อย่างนี้ด้วยวะ เดี๋ยวผมสร้างบ้านต่อแล้วกันนะงั้น อ่ะสวยเรารีบสร้างเกินไปหรือเปล่าวะฮะ ว่าบ้านเราจะเอาฝั่งนี้ให้เต็มไปก่อนนะ โอเค จบเขตบ้านแล้วเรา จบเขตบ้านครับมาทำเขตพาณิชย์ต่อ ต้องการเลเวลไหน เลเวล2นะ ก็อันนี้แหละได้อยู่ ทำให้เต็มไปเลยเพื่อนนี่ โอเค มันจะได้ balance กันนิดหนึ่งนะ หลักๆเลยนะ เราก็จะทำเมืองนี้ก่อน เดี๋ยว EP หน้าก็จะมาต่อเมืองนี้เหมือนเดิมนะ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยว ผมก็ว่าจะทำให้เต็มนี่ไปเลยนะ นี่ เต็มเลย เป็นทางชนบทที่ใหญ่มากๆ ตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งกับมันละ เอา กลับด้านให้ผมอีกแล้วอะ ตรงนี้ก็โอเคนะ เป็นเมืองที่ ดูสงบแล้วก็ไฮเทค ส่วนตัวนี้ก็เปิดพื้นที่ให้ทุกคนได้เช่าอยู่นะ ก็อยากสร้างอะไรก็บอกผมได้เลย เดี๋ยวมาสร้างให้ เมืองนี้ก็ เกาะส่วนตัวนะฮะ อันนี้เมืองแรกของเรา นี่เขตอุตสาหกรรมเดี๋ยว จะต้องมาขยับขยายเพิ่มมากกว่านี้นะ เพราะว่าเมืองเราใหญ่ขึ้นแล้ว โอเค ถ้าใครมีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บายครับผม